สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็พบกับช่องของน้องไบอันกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรากับน้องไบอันจะไปไหนครับ
ไปบ้านแมงมุมฮะ
เราก็จะไปพาทุกคนไปผจญภัยบ้านไดโนเสาร์นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางค่ะ
ถึงแล้วทุกคน
ถึงแล้วนะคะทุกคน เย้ถึงแล้วดีใจไหมครับ เย้ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันเลย
ครับ
หมวกนี่เป็นอะไรครับเนี่ย
บอกเรื่องไปจะไปเมน
ว้าว เดี๋ยวเราซื้อบัตรก่อนนะคะ นี่อันนี้คืออะไรครับ ไดโนเสาร์เอ้ยไม่ใช่จระเข้แล้วก็ลิงนะ เดี๋ยวเรามาวัดส่วนสูงกันก่อน
ให้ออกไปเลย
เดี๋ยวเราไปดูลิงตรงนู้นกันก่อนนะคะ ระหว่างรอแม่น้องเบอันซื้อบัตรนะคะ นี่ลิงตัวใหญ่มากค่ะ โหลิงแบบผูกโบสีแดงด้วยนะคะ ตัวใหญ่มากทุกคน
คอแข็งมากเลย
ดูดิ
แข็งมาก
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่า เย้ บ๊ายบายน้องลิงก่อน บ๊ายบาย แล้วก็เข้ามาแล้ว
ดีจีเจ๊เนี่ยดูดิ
อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ให้ซื้อนะคะ คือ ต้นไม้กินคน ดูดิ น่ากลัวมาก ดูดิ ระวังมันกินแน่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปสำรวจดูนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้กิ้งก่ายักษ์นี่นะ กิ้งก่าใหญ่มาก โห ดูกิ้งก่ายักษ์ใหญ่มาก นี่คือหางมันใช่ไหมครับ หางมันเป็นสีอะไรเอ่ย
เดี๋ยว
ดูดิอันขี่ กิ้งก่ายักษ์ทุกคน โอ้โห ยักษ์มากไอ้อันตัวเล็กไปเลยอ่ะ ไปกันเถอะ ไปดูไหนเหรอครับ
ดูเจ๊
ไปดูแกะ มีกระต่ายด้วยใช่ไหม เดี๋ยวเราจะพาน้องไอ้ไปดูกระต่ายกันนะคะทุกคน อะไรนะครับ
หาแล้วผู้ชายตายอ่ะ
เขาไม่มีอาหารขาย ค่ะ ย่าชอบตัวไหนมากที่สุดครับ
แค่นี้ดีหา
ย่าชอบตัวนี้เหรอ
แค่นี้ดีเลยอ่ะ
ดูดิ
อันระวังมือนะลูก ครบนะ
อ่
ตินอยู่ในไข่เหรอ
อันตรงนี้ลูก โอเค
อันจะไปไหนต่อ อันจะไปไหนต่อ
เอาลงเมื่อกี้
ไปเอานมให้แกะนะคะ
แม่ แม่
แกะมาร้องยังไง
แม่ อ่ะดูหมูอ่ะดูหมู มีฮิปโปค่ะ
จะซื้อนมให้แกะนะคะ อันนี้เอานมไปให้ใคร
แกะ จ้า
ให้แกะ
ไปมาลูก เนี่ยนะลูกมาตรงนี้แล้วมาตรงนี้แล้ว
เอาเลยเอาให้เลย
ตัวหันแบบนี้ ไอเอาเงียงขึ้นกับลูก
อ๋อชอบตัวไหนอะชอบตัวไหน
ตอนนี้
โอ้โหตัวนี้แย่ง
เอาตัวนี้
ตอนนี้ได้
มีด้านในด้วยนะคะเห็นไหมด้านในมีตัวเล็กด้วย
หมดแล้ว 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 ยัง
อาหารแกะเรียบร้อยแล้ว
ดูไป
เดี๋ยวอ้าไปดูอะไรนะครับ ดูหมู อุ้ย เป็นน้องหมู หมูมันร้องยังไง <laughs> ปาไปต่อ เอ้ย
อะไรแต่ว่า
โอเค
นี่อะไรอ่ะ
อันนั้นคือ คุณต้นไม้
เต็มเลย
ใช่แมงมุมเต็มเลย อันนี้ผีอะไร ผีเสื้อ อันนี้ผีอะไรนะครับ
อีเดีย
เดี๋ยวเราเข้าไปในอุโมงค์กันนะคะนี่ทุกคนบ้านแมงมุม อันนี้บ้านอะไรนะครับ
มันไงมุม
เดี๋ยวอันจะพาไปดูใช่ไหม โอ้เราก็เข้ามาแล้ว แมงมุมเต็มเลยทุกคน เย็นมากด้านในนี้นะ
เอามีแต่ใบแบบนี้
โอ้โหนี่กวางยักษ์นี่นะ ตัวใหญ่มาก
มันจะจูดกันน่ะ
อะไรนะครับ
มันจะจูดกัน
มันจะสู้กันเหรอ
โอ้ มันยืดเลย
โอ้โหมีแอปเปิลยักษ์ด้วยตรงนู้น อันจะไปไหน
ไปกินเอฟฟันยักษ์
เดี๋ยวเราไปดูบ้านไดโนเสาร์กันนะคะทุกคน
โอ้ยจับเลย จับ
ตุ้ยนะ
เก็บไปจับกัน จับ เจอ
กบมันเดินยังไงนะ
จับจับจับ
อันนี้มันว่าจะเป็นปอกันเนาะ
อยากกันมา
โอเค อันนั้นคืออะไรน่ะตัวอะไรไม่รู้
ยังตึง
มันคือตัวอะไรนะ
ตา
ไปดูม้ากันไปลูก ไปทุกคนแล้วก็ข้ามสะพานไม้นะคะ เดี๋ยวจะไปดูอะไร
แม่
ดูม้า มีสนามเด็กเล่นด้วยทุกคน ว้าวเรามาถึงที่มีม้าแล้วทุกคน อันนี้คือ
อยู่ไกลๆ
แม่
ม้ามันร้องยังไง
แม่ ไง ตรงนี้นะ
นี่ทุกคนม้าตัวใหญ่มาก
ฮะเดี๋ยวมันทำวะเดี๋ยวมัน
เฮ้ยเราเจอหมูอีกแล้วทุกคน
ไงเนี่ย
เจอลุงคาร์บอยอีกแล้ว
ว่าอะไรอยู่แถวนั้น
เย้ เฮ้ย ทุกคนเห็นมันขยับหัวไหม
อะไร เฮ้ย ทำไมอย่างนี้
เดี๋ยว
เฮ้ยดูมันขยับ น่ากลัวมาก
เฮ้อ่านเฮ้วนเฮ้อ่านวนเฮ้
มาอย่างนี้กัน
ไป เราก็มาถึงตัวอะไรครับเนี่ย
ใจจะ
แองคิโลซอรัสนะคะ นี่ตัวแองคิโลซอรัส
ใจ เรามาเที่ยวเลยครับ
หุ้ย ชื่อนี้นะคะทุกคน ตัวนี้น่ากลัวไหมครับ
ไม่อยากเจอแล้วมันจะดี
มันเป็นเด็กดีเหรอ เห็นตามันขยับไหมทุกคนน่ากลัวมาก
อ่านให้เดี๋ยว
ไปไหนต่อ
ไป ไปเลยทำไมครับ ทำไมไปครับ ทำไมไปแล้ว
เฮ้ยเราเจอไข่ไดโนเสาร์ เข้าไปเลย อู้
เฮ้ยเราแตกแล้ว เฮ้ยเราแตกแล้ว
อันนั้นมันจะแตกแล้วเหรอ ลูกๆจะออกมาแล้วใช่ไหม มันมาแล้ว ตอนนี้ก็เถอะ อันนี้เหมือนลูกมันออกไปแล้วใช่ไหมครับ ไปออกมา
ไปต่อกันเถอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ ไอ้เรานะ
อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย
เธอมีขน มีหนาม
มีขนแล้วก็มีหนามด้วยเหรอ
ไม่ได้ ใครเราแกะไปแล้วแหละ
อุ้ยน่ากลัวมากมันจะกินแน่แน่เลย ตัวอะไรคะ ตัวนี้คือตัวนี้นะคะ เฮ้ย
ตัวอะไร ตัวอะไร
เข้าไปเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
คาโนทอรัส ว้าว
อันนี้ตัวมีเขาด้วย
อุ้ยไปกันเถอะ
นี่ผมมา
ตัวนี้อ้าปากกว้างมาก
มา
ใหญ่ฮะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
อันนี้เป็น ตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ตัวตรงนู้นด้วย
เดินค่ะเดิน
ตามผมมา
ระวังตกน้ำนะครับ มันจะเอาไข่ไป ฟักหรือเปล่า
ได้ที นี่ไม่เอาใครไม่มีลูกด้วย
ใช่นกตัวนี้คือแบบน่ากลัวนะตัวนี้โหดมาก
อีกแล้ว ตามมีขอเลย
ปะ
แต่ว่ายังห้าล้อมนะครับ
ป้า
โอ้ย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 
เดี๋ยวเราไปเล่นของเล่นข้างนอกกัน ไปกัน
ไอ้ปวดฉี่ก็ลูก มาปีถ่ายให้ก่อน ไอ้สะพานลื่นนี่ลูก
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปนะคะ
นี่คือรถอะไรครับ
รถพี่ เอ้ยอยากให้พี่มาขึ้นตรงนี้เลย
โอเค อ่ะ จ้ะ
เดี๋ยวมาทางเข้าตรงนี้มีงูตัวนะ
เหรอว้าวข้าวกันนะคะทุกคน
ทางเข้านั้นนะคะเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมากเลย
ร้อนมากมากเลย เดินต่ออีกนะคะ
อันนี้
ต่อแถมนะ
คือร้านอาหารนะคะทุกคนใหญ่มาก
เข้าแล้ว เหี่ยวเข้าแล้ว เหี่ยวเข้าแล้ว เหี่ยวเข้าแล้วเหี่ยวเข้าแล้ว เฮ้ยอ่านนะ ครับ หิว ครับ
เดี๋ยว
น้ำแข็งใส
ใส่เขาสั่ง
นี่จอนจ้า
ว้าวมี น้ำโค้กให้ด้วยนะคะ
ม
แล้วก็มีซอส
ีน้ำ
พิซซ่า
มีอะไรบ้างครับ
มีอันนี้อยู่
อัน ไออันหิวหรือยัง
เห็นแล้ว
หิวกี่เปอร์เซ็นต์
สอง
2เลยเหรอ
ครับ
แก้วนี้น่ารักมาก
ยาอะไรจะอะไรนะ
ไหน น่ารักด้วยเหรอ
หา
เดี๋ยวเรารออาหารก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ดูนะคะ
ใจเอาใจเอา โอ้ย
ทุกคน
สนใจมากกินข้าวต่อนะคะ
กินข้าวก่อนนะครับ กินข้าวทิพย์ หนึ่งสอง
เดี๋ยวได้อยู่ต่อไปเจอไปมุมไปดูใครอยู่ต่อครับ
อันนี้คือสิ่งที่น้องเบอันเจอในวันนี้นะคะทุกคน แล้วสนุกไหมครับ
อย่าลืมครับ ต่อครับ
อะไรนะครับ
จะไปเรียนต่อครับ
กินข้าวเสร็จแล้วไปเล่นต่อเหรอครับ
ครับ
เราก็ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคนดูสภาพนะคะ
ไม่ต้องปากหา น้ำปาก
เดี๋ยวเราก็จะไปให้อาหารปลาคาร์ฟแล้วก็กลับบ้านกันนะคะทุกคน เย้ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ให้อาหารปลาคาร์ฟกันเลยค่ะ
ดึงลูกดึง
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ให้อาหารปลาคาร์ฟกันค่ะทุกคน
แต่ตรงรูปปั้นอะ
ขอเข้ากลับบ้านเลย
อันนี้ก็คือบ่อปลาคาร์ฟนะคะทุกคนนี่ บ่อปลาคาร์ฟน่ารักมาก อันไหน ปลาคาร์ฟมีกี่ตัวอันนับได้ไหมครับปลาคาร์ฟมีกี่ตัวครับ มีหลายตัวเลยใช่ไหม ใกล้ๆก่อนที่จะกลับบ้านเดี๋ยวเรามาหาพี่ต้นไม้กันก่อนนะคะทุกคน นี่พี่ต้นไม้ พี่ต้นไม้
Welcome to Hidden Village.
เร็วจัง
Have fun with this play.
ส
你好，这里是 Hidden Village.
เขาพูดภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ
อะไรเหรอ
น้องแม่อันคุยกับต้นไม้เหรอ
อะไรเหรอ
Welcome to Hidden Village. Have fun with this.
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ภารกิจผจญภัยบ้านไดโนเสาร์ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย